สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับการอัปเดต hyperOS มีอะไรใหม่บ้าง มาดูกัน ตอนนี้หลายๆคนเนี่ยก็มีการอัปเดต hyperOS กันไปบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ การอัปเดต hyperOS เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายๆรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Redmi Xiaomi POCO นะครับ มีอยู่ด้วยกันหลายๆรุ่นเลย แต่ถ้าเป็นรุ่นเปิดตัวใหม่ๆเนี่ย อย่างเช่นรุ่น POCO เอ็กซ์ หก Pro เนี่ย มันก็จะไม่มี hyperOS มาให้อัปเดตนะครับ เพราะว่ามันเป็น hyperOS มาตั้งแต่โรงงานเลย ไม่ว่าจะเป็น POCO เอ็กซ์ หก Pro Xiaomi สิบสี่ Series นะครับ อันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นตัว hyperOS ตั้งแต่แกะกล่องออกมาเลย แต่บางรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็น เอ็ม ไอ ยู ไอ แบบนี้นะครับ ก็จะมีให้อัปเดตนะครับ นี่เป็น hyperOS แบบนี้เลย อ่ะ ตอนนี้เนี่ยคือมันโหลดไฟล์เรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะเป็นอัปเดต hyperOS แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันดีกว่านะครับ ก่อนอัปเดตแล้วก็หลังอัปเดตเนี่ยมันมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะ อ่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมก็ขอฝากเพจนี้ไว้ ก็เป็นเพจเกี่ยวกับการบอกโปรว่ามีช่วงไหนอะไรยังไงลดราคาบ้างนะครับ อ่ะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดมือถือราคาดีๆ กดโค้ดคุ้มๆกันนะ ก็สามารถมาติดตามได้ที่เพจชี้เป้าเลย หรือว่าจะเป็น Line Open Chat อันนี้ก็สามารถสแกนได้เช่นกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ จะเป็น Control Center นะครับ Control Center เนี่ยมันจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ นี่ให้เราปัดลงมาอย่างนี้เลย การอัปเดต Control Center เนี่ยมันก็จะมีความแตกต่าง ทางด้านซ้ายของผมเนี่ยจะเป็นตัว Poco เอฟ ห้า ที่เป็น เอ็ม ไอ ยู ไอ ตัวนี้นะ แล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยจะเป็น Poco เอฟ ห้า Pro ที่เป็น HyperOS เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ เรื่องของไอคอนต่างๆเนี่ยก็จะมีการปรับแต่งมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็จะมีเรื่องของแอนิเมชันนะครับ นี่อันนี้เราเพิ่มแสงใช่ไหม ดูมันแบบเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ เนี่ยครับ ตรงรูปแสงตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเดิมนะครับ ลดแสงเพิ่มเสียงดูนะครับ นี่มันเหมือนเดิม เราลองมาปรับของ HyperOS นะครับ นี่ เป็นไง มันหมุนได้นะ นี่ครับ มันหมุนได้นะครับ เนี่ยก็เป็นแอนิเมชันเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เขาใส่เข้ามา แล้วก็เพิ่มเสียงเนี่ยก็จะมีแบบนี้ครับ นี่ ค่อยๆเพิ่มอะไรประมาณนี้นะ นี่ครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ ปิดเสียงไปเลย มันก็จะมีขึ้นปิดอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับ มันก็จะเป็นทางลัดการเปิดใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะครับ อย่างเช่นไฟฉายอะไรพวกนี้เนี่ย hyperOS เนี่ยจะรวมกันเป็นหน้าเดียวอย่างนี้เลย ส่วน เอ็ม ไอ ยู ไอ เนี่ยเราจะต้องปัดไปด้านข้างอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ มันถึงจะขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วก็เวลาเรากดแก้ไขเนี่ย เรากดตรงนี้ครับ ปึ๊บ นี่ อันนี้นะคือผมเอาขึ้นไปหมดแล้วนะ นี่ครับ ถ้าใครยังไม่เอาขึ้นเนี่ย มันก็จะอยู่ด้านล่างแบบนี้ แล้วก็ของ hyperOS เนี่ยกดแก้ไขนะครับ มันก็จะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเพิ่มเข้าไปได้เลย เป็นทางลัดต่างๆนะครับ ที่สามารถปรับแต่งได้เลยนะ ต่อมานะครับ เป็นการเปลี่ยนหน้า lock screen แบบใหม่นะครับ เอ็ม ไอ ยู ไอ เนี่ยไม่มีนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขั้นแรกนะครับ ให้เรากดปิดตรงนี้เลย ปึ๊บ แล้วเราก็กดเปิดขึ้นมานะครับ แล้วเราก็กดค้าง นี่ครับ ถ้าใครไม่ได้ล็อกรหัสเนี่ย มันก็จะเด้งเข้าให้เลยนะ ถ้าใครล็อกรหัสหรือว่าลายนิ้วมือไว้เนี่ย เราก็ต้องสแกนนะครับ นี่ มันจะมาหน้านี้นะครับ เป็นหน้าล็อกหน้าจอ ก็จะมีวอลเปเปอร์ต่างๆนะครับ ให้เราเลือกเล่นมากมายเลยนะ ดูดิ เยอะแบบเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูสักสองอันนะ เราลองเลือกสักอันนึงนะครับ เราก็กดปรับแต่งนะครับ นี่ เมื่อเราปรับแต่งเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้หมดเลยนะ บนเนี่ยเราก็เลือกได้นะว่าเราจะเอาเป็นอะไรนะครับ เป็นวันที่ เป็นผู้ให้บริการเครือข่ายนะครับ ปฏิทินเป็นพระอาทิตย์ขึ้นกี่โมงเนี่ยเราก็สามารถตั้งค่าได้เลยนะครับ นี่มีความชื้นมีลมอะไรพวกนี้ด้วยนะ เราก็สามารถเลือกได้เลย ต่อมานะครับก็เป็นเวลานะจะเอาแบบไหนนะครับนี่เลือกได้เลย เป็นนาฬิกาดิจิตอลชั่วโมงนาทีนะครับ มีให้เลือกนะ ต่อมานะเป็นวันที่นะครับ ก็มีให้เลือกเยอะเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยเป็นอุณหภูมินะครับ สามารถเลือกได้เลยนะว่าจะเอาแบบไหนนะครับ นี่ครับก็มีให้เล่นเยอะมากๆนะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเพิ่มลายเซ็นเราได้ครับ ลองเขียนไปดูนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่มันก็จะเป็นลายเซ็นให้เราอย่างนี้นะ แล้วต่อมาเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ด้วยนะครับ กดตรงนี้เลย นี่ ก็เป็นการเปลี่ยนฟอนต์พวกนาฬิกาต่างๆนะครับ สามารถเลือกได้เลยนะ ตรงนี้ครับก็จะเป็นสีนะครับ เราก็เลือกสีได้เลย สีหลักกับสีรองนะครับ นี่สีหลักก็จะเป็นประมาณนี้ว่าจะเอาเฉดไหนอะไรยังไง หรือว่าถ้าสีไม่พอเนี่ยก็เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ มีหลายแบบมากๆนะครับ สามารถเลือกได้เลย แล้วก็ตรงนี้เป็นสีรองนะครับ ก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในรูปแบบที่สามารถทำได้นะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราลองมาเล่นอีกอันหนึ่ง อันนี้เลยที่ผมใช้อยู่นะ กดปรับแต่งเข้ามานะครับ เราเลือกอะไรได้บ้าง อันแรกเนี่ยเป็นนาฬิกานะครับ กดเข้ามา นี่ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์นาฬิกาได้นะครับ นี่ อันนี้คือแบบจะมีให้เลือกเยอะมากๆนะ มีประมาณ เจ็ดแปด อันนะครับ นี่ สามารถเลือกได้เลย แล้วก็เลือกสีได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวคั่นคือไอ้ตัวนี้นะ ที่มันอยู่ตรงกลางระหว่างเวลานะครับ มันก็เลือกได้เลยนะว่าเราจะเอาเฉดไหนอะไรยังไง แล้วก็อันนี้เป็นสีตัวเลขนะครับ เราก็เลือกได้เหมือนเดิมนะ พอเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็กดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็จะมีฟิลเตอร์ตรงนี้นะ เหมือนเดิมนะครับ นี่เราสามารถเลือกได้แบบนี้เลยอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกอันนึงนะ อีกอันนึงเนี่ยอยู่ด้านล่างเลยนะครับ ก็จะเป็นการกดความลึกนะครับ ก็คือมันจะทำให้ตัวหนังสือเนี่ยไปอยู่ด้านหลังรูปนะครับ เราจะเลือกรูปเป็นรูปของเราเองก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นรูปที่เขามีมาให้ก็ได้เช่นกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองเลือกดู ตรงนี้เนี่ยก็สามารถ custom นาฬิกาได้นะ ก็มีหลายแบบมากๆนะครับ ลองไปเล่นกันดู อันนี้เนี่ยก็จะมีอยู่สามอัน อันนี้เป็นแบบนาฬิกาตัวใหญ่เลยนะครับ วันที่ตัวเล็ก อันนี้ก็เปลี่ยนสีด้านหลังนะครับ ตัวสีเนี่ยเราก็เลือกตรงนี้เลย นี่ สีอะไรเนี่ยเราก็เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่เราชอบเลยนะอะพอเราเปลี่ยนเสร็จเนี่ยเราก็กดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วเราก็มาปรับแต่งเหมือนเดิมนี่เราก็เลือกเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถกดฟิลเตอร์ได้เหมือนเดิม มีฟิลเตอร์มาให้นะครับตรงนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยเป็นความลึกนะครับ ก็คือการทำให้ตัวหนังสือนาฬิกาต่างๆเนี่ยมันไปอยู่ด้านหลังรูปนะครับเราก็กดไปเลย เนี่ยมันก็จะเป็นด้านหลังรูปให้นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนรูปได้นะครับนี่เป็นไงอยู่หลังภูเขาเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ wallpaper ล็อกหน้าจออันใหม่นะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของรูปแบบ ยู ไอ setting ต่างๆนะครับที่เปลี่ยนไปนะให้เราเข้ามาที่ตั้งค่าเลยนี่ครับเข้ามาที่ตั้งค่าแล้วเนี่ยดูดิพวกไอคอนอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับเป็นบางอันนะบางอันเนี่ยก็ใช้รูปแบบเดิม บางเมนูเนี่ยก็ถูกแยกออกมาอีกทีนึงนะครับทางด้าน hyperOS นะนี่ครับลองเลื่อนแบบเทียบกันเลยนะครับจะมีพวกที่แยกออกมานะก็จะเป็นเครือข่ายมือถือการปล่อย hotspot นะครับ วี พี เอ็น อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะถูกแยกออกมานะครับ ส่วนด้านล่างก็มีการเปลี่ยนไอคอนต่างๆ บ้างเป็นบางอันนะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ นี่พอเข้ามาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเป็น เอ็ม ไอ ยู ไอ นะครับ ก็จะมีชื่อรุ่นความจุ จะมีพื้นที่เก็บข้อมูล เวอร์ชัน เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชัน Android นะครับ มีอยู่ตรงนี้เลย ส่วน HyperOS เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ เวลาเราจะตรวจสอบเนี่ยว่ามีการอัปเดตหรือเปล่านะ เราต้องกดไปที่ไอคอนตรงนี้ครับ ปึ๊บ นี่ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ นี่เนี่ยเป็น patch ความปลอดภัยนะครับ ยังไม่ได้อัพเลยนะห้าจิกนะ โอ้โห เยอะอยู่นะครับ ห้าจิก patch ความปลอดภัย ต่อมาครับ อันนี้ก็เป็นชื่อรุ่น แล้วก็เป็นที่เก็บข้อมูลนะครับ มีเวอร์ชัน โอ เอส อะไรบอกเหมือนเดิมนะ อันนี้เป็นเรื่องของสเปคนะครับ นี่กดเข้ามาตรงนี้เลย เปิดเข้ามาทางด้านของสเปคนะครับ ก็จะเหมือนเดิมเลยนะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ ย้อนกลับมานะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ ก็มีอยู่ตรงนี้เลย ก็จะมีบางอันนะครับที่แยกออกมานะ เป็นพวก วี พี เอ็น การปล่อย Hotspot นะครับ ก็มีการแยกออกมานะ ต่อมานะครับ เป็นเรื่องของเปลี่ยนหน้าจอ การแสดงผลอะไรต่างๆ ก็อยู่เหมือนเดิมเลย ผมพาเข้าไปดูบางอันนะครับ เป็นการแสดงผลนะ นี่ อันนี้เนี่ยก็จะมีการแบบปรับแต่งขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ นี่โหมดมืดกับโหมดสว่างนะครับ แล้วก็ระดับความสว่างเนี่ยก็มีให้เลือกแบบนี้เลย แล้วก็ส่วนของ เอ็ม ไอ ยู ไอ เนี่ยมันต้องกดเข้ามานะ แล้วค่อยเลือกนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้มันสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการปรับเฮิร์ตหน้าจอนะครับ มีมาให้ตรงนี้เลย นี่ ตอนนี้ก็เลือกได้แบบ หกสิบ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ผมอยากให้อัปเดตแบบ เก้าสิบ มาบ้างนะครับ ต่อมาเนี่ยเป็นภาพพื้นหลังนะครับ กดเข้ามาเลยครับ กดเข้ามาที่ภาพพื้นหลังแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีการเพิ่มเข้ามานะครับ เป็นรูปแบบการล็อกนะครับ นี่ที่มันเพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยเราสามารถเข้ามาเปิดได้อีกทีตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ จอแสดงผลแบบเปิดตลอดนะครับ ก็คือ always on display นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเหมือนๆกันนะ จากที่ผมดูนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดเทียบให้ดู นี่ครับ จอแสดงผลแบบเปิดตลอดเนี่ย ก็มีเหมือนกันเลยนะ นี่ มีอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเข้ามานะ ส่วนอันที่กำหนดเองเนี่ยนี่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ส่วนตรงที่กำหนดเองเนี่ยคือมันมีอันที่ผมตั้งไว้นะครับ มันก็เลยขึ้นมาอย่างนี้ย้อนกลับมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกขนาดไอคอน รูปแบบฟอนต์ เอฟเฟกต์การแจ้งเตือนนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ตรงนี้เลย เดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรต่างบ้างนะครับ ผมน่าจะหาเมนูไม่เจอนะ ผมขอพิมพ์นะครับเอฟเฟกต์การแจ้งเตือนเนี่ยก็มีมาให้เหมือนเดิมเลยนะ เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรอัปเดตมานะ สแกนลายนิ้วมือนะครับ การตั้งค่านี้เนี่ยจะมีเฉพาะตัวที่มันสแกนนิ้วบนจอนะ นี่ก็จะมีตัวผีเสื้อนะครับ นี่สีชมพู สีฟ้า อันนี้ก็เป็นแบบแสงดาว อันนี้ก็เป็นแบบนีออนนะครับ ก็มีอยู่ สี่ อันนะครับ อันนี้เนี่ยก็อยากให้อัปเดตเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของ ยู ไอ กล้องนะครับ ก็ได้มีการอัปเดตเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะ โหมดถ่ายภาพปกติเนี่ยเราก็สามารถมาเลือกเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะครับ อัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง สามต่อสี่ อ่ะ หรือว่าเราจะเลือกเวลาการถ่ายภาพเนี่ยเลือกให้มันกี่วินะครับ สาม ห้าสิบ อะไรพวกนี้หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นมาโครก็ต้องเลือกตรงนี้นะครับ HyperOS เนี่ยก็ได้อัปเดตมาอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็กดลงมาปุ๊บนี่เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะเปิดอัตราส่วนเท่าไหร่ นี่พอกดเข้ามาเนี่ยก็จะมีแบบนี้นะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง สามต่อสี่ นะครับ มีแบบ เก้าต่อสิบหก มีแบบภาพยนตร์ก็มีนะครับ มันก็จะบีบขอบจอให้มันเล็กลงนะ ต่อมานะครับ โหมดวิดีโอนะครับ เราสามารถเปิดตรงนี้ครับ เป็นการสั่นจากซอฟต์แวร์ได้นะครับ วิดีโอนิ่งนะครับ ก็สามารถกดได้ตรงนี้ แล้วก็โหมดต่างๆเนี่ย เราก็สามารถกดได้ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ เป็นวิดีโอแบบ macro นะครับ ตารางเส้นกรอบภาพยนตร์เนี่ย เราก็เปิดได้ตรงนี้นะ แล้วก็เลือกความละเอียดต่างๆได้ตรงนี้ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม Full เอช ดี หกสิบ เฟรม สี่ เค สามสิบ เฟรม แต่ถ้าเป็น HyperOS เนี่ย เราสามารถแตะตรงนี้ได้เลย ปึ๊บ นี่ มันจะเป็น สี่ เค ให้เลยนะครับ อ่ะ เลือก frame rate ก็แตะที่ frame rate ต่อมาครับนี่ แปด เค ยี่สิบสี่ เฟรม ก็เลือกได้ตรงนี้เลย แล้วก็สามารถเปิดปิด เอช ดี อาร์ ได้ตรงนี้เลยนะ แล้วก็ถ้าเราอยากเลือกเพิ่มเติมเนี่ย ก็กดตรงนี้ครับ ปึ๊บ นี่มันก็จะมีขึ้นให้เลยนะครับ วิดีโอนิ่งก็มีมาให้นะ ความละเอียดเลือกได้เลย ว่าเราจะเอาเท่าไหร่ เป็น สี่ เค สี่ เค เท่าไหร่ อัตราเฟรมนะครับ หกสิบ เฟรมก็ได้นะ อ่า แล้วก็ เอช ดี อาร์ ก็เปิดตรงนี้นะครับ ถ้าเปิด เอช ดี อาร์ เนี่ย ความละเอียดก็จะลงมานะครับ แล้วก็มีวิดีโอนิ่งนะครับ ถ้าเปิดวิดีโอนิ่งเนี่ย ก็จะลงมาอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ นะครับ อัตราส่วนภาพก็เลือกได้ตรงนี้เลย มีแค่ เก้าต่อสิบหก กับภาพยนตร์นะครับ โหมดโปรนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเลนส์นะครับ ทางฝั่ง เอ็ม ไอ ยู ไอ เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ตรงนี้นะ ปึ๊บ นี่ เลนส์ Wide กับ Ultra Wide นะครับ ก็เลือกได้ตรงนี้เลยนะ อ่ะ เราต้องกดที่เลนส์นะครับ ส่วนฝั่ง HyperOS เนี่ยมันจะอยู่ด้านบนเลยนะนี่เราก็กดสลับได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของกล้องนะที่มีการอัปเดตเพิ่มขึ้นมานะครับ มานะครับ เป็นเรื่องของการแบ่งหน้าจอนะครับ เป็นยังไงมาดูกัน ดูที่ เอ็ม ไอ ยู ไอ ก่อนนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเข้าไปที่อ่ะอะไรสักอย่างหนึ่งที่สามารถแบ่งสองหน้าจอได้นะครับ เป็น Play Store กับ Google Chrome เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย ผมก็เลือกตรงนี้ครับ นี่ให้มันขึ้นมาแบบนี้นะ เราก็กดค้างครับ แบ่งหน้าจอเลือกเป็น Play Store เลื่อนขึ้นตรงกลางแล้วก็ด้านล่างนะครับ มันก็ทำได้อยู่แค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาดู HyperOS กัน มาที่ HyperOS นะ เราก็เลือกตรงนี้ครับ ปึ๊บ กดค้าง ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ สังเกตว่ามันจะมีจุด สาม จุดนะครับ เพิ่มขึ้นมานะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ถ้าเราเลือกด้านล่างเนี่ย มันจะเป็นการควบคุมจอด้านล่างนะ ด้านบนก็เป็นควบคุมจอด้านบน เดี๋ยวผมจะใช้ด้านล่างแล้วกันนะครับ ก็กดไปเลย ปึ๊บ อันแรกเนี่ยจะเป็นการทำให้หน้าจอด้านล่างเนี่ยเต็มหน้าจอนะครับ แล้วก็กลับเป็นเหมือนเดิมเนี่ย เราก็กดตรงนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้เนี่ยก็กลับเป็นเหมือนเดิม ต่อมาเนี่ยจะเป็นการขึ้นสลับนะครับ นี่สลับหน้าจอด้านล่างไปด้านบนนะครับ เราก็กดสลับได้เลย นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราเลือกด้านบนเนี่ย มันก็จะเป็นด้านล่างอย่างนี้ อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่งงนะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยทำให้หน้าจอด้านล่างเนี่ยเป็นหน้าต่างลอย นี่ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็หน้าต่างลอยเนี่ยก็สามารถปรับขยายได้นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยอิสระสักเท่าไหร่นะ ได้ประมาณนี้นะ ไม่สามารถบีบเข้าได้นะครับ แล้วก็กดอีกทีนึง ก็เลือกเป็นเหมือนเดิม นี่ ก็จะแบ่งให้แบบนี้นะครับ ก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็กดปิดไปได้เลยเหมือนกันนะครับ กดปิดแล้วก็แอปด้านบนก็ยังอยู่ ก็เลือกแอปอื่นได้นะ ที่มันรองรับเป็น Google อันนี้ได้ไหมอ่ะ ได้นะครับ นี่ ปิดด้านบน อ่ะ นี่ครับปิดด้านบนแล้วก็มันก็มาอยู่ด้านล่างนะก็เลือกได้นะครับอ่ะถ้าไหนไม่รับรองเนี่ยก็จะเด้งแบบนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องการแบ่งหน้าจอนะครับที่อัปเดตเพิ่มขึ้นมาต่อมานะครับเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะก็เป็นเรื่องของการขยายแรมนะครับการขยายหน่วยความจำเนี่ยเราสามารถขยายได้เพิ่มขึ้นหนึ่งจิกนะครับสังเกตนะฝั่ง เอ็ม ไอ ยู ไอ เนี่ยจะเป็นสามห้าเจ็ดนะครับ HyperOS เนี่ยจะเป็นสี่หกแปดนะครับมันก็สามารถขยายแรมเพิ่มได้หนึ่งจิกนะครับต่อมานะครับเป็นเรื่องของแอนิเมชันในการชาร์จนะครับตัว เอ็ม ไอ ยู ไอ เนี่ยไม่มีนะครับเดี๋ยวมาดูที่ตัว HyperOS เลยละกันนะมาครับเดี๋ยวผมจะเอาสายชาร์จ vivo นะครับเสียบเข้าไปเลยปึ๊บ นี่ขึ้นเป็นชาร์จด่วนนะครับ ด้านบนนะมันจะเป็นแอนิเมชันแบบนี้นะอ่ะต่อมาเป็นหัวชาร์จ Ugreen นะครับ นี่ ขึ้นชาร์จด่วนเหมือนกันนะครับต่อมานะครับเป็นหัวชาร์จหกสิบเจ็ดวัตต์นะฟึบ นี่ครับจะขึ้นเป็นหกสิบเจ็ดวัตต์เลยต่อมาเป็น wireless charge นะครับ ปึ๊บมันไม่ค่อยดูดนะอ่ะนี่ครับขึ้นเป็นกำลังชาร์จนะครับสำหรับ wireless charge นะมันก็จะมีหลายแบบนะถ้าใช้เป็นหัวชาร์จ แซด เอ็ม ไอ เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นหกสิบห้าวัตต์นะแต่ผมลองเสียบกับ เอฟ ห้า Pro แล้วเนี่ยมันไม่ขึ้นหกสิบห้าวัตต์นะครับเดี๋ยวผมลองเสียบให้ดูอีกทีนึงช่อง Type C หัวชาร์จ แซด เอ็ม ไอ หกสิบห้าวัตต์เสียบ POCO เอฟ ห้า Pro ขึ้นเป็นชาร์จด่วนเฉยๆนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตตัว เอฟ ห้า เนี่ยให้เป็น HyperOS แล้วลองชาร์จให้ดูนะระหว่างรอ reboot นะครับตรงหน้าการแจ้งเตือนเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะมีพวกเสียงนะครับก็จะไปแจ้งเตือนอยู่บนนี้นะ ฟึบฟึบอ่าแล้วก็โหมด ดี เอ็น เอส นะครับก็จะมีแจ้งเตือนอยู่ตรงนี้ มันก็จะมีอยู่ประมาณนี้เท่าที่เห็นนะครับเดี๋ยวมาดู HyperOS กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงมาครับเดี๋ยวผมลองชาร์จให้ดูอันนี้เนี่ยเป็นสายต่อจากคอมนะครับก็คือไฟมันจะเข้าช้านะครับอ่ะเดี๋ยวลองเสียบให้ดูปึ๊บ นี่ กำลังชาร์จนะครับจะขึ้นเป็นแค่กำลังชาร์จเฉยๆนะอ่ะลองถอดออกปึ๊บเป็นสายชาร์จ vivo นะครับปึ๊บหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์เสียบเข้าไป อ่าขึ้นเป็นชาร์จด่วนนะครับต่อไปครับเป็นหัวชาร์จแท้นะครับ ปึ๊บ อ่ะ ขึ้นเป็นหกสิบเจ็ดวัตต์นะครับอ่ะต่อมานะครับเป็นหัวชาร์จ แซด เอ็ม ไอ หกสิบห้าวัตต์มาดูกัน ปึ๊บ นี่ หกสิบห้าวัตต์นะครับดูมันขึ้นเป็นหกสิบห้าวัตต์นะแต่ทำไม POCO เอฟ ห้า Pro ของผมเนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับอันนี้ผมงงมากๆเลยตอนที่มันเป็น เอ็ม ไอ ยู ไอ อยู่เนี่ยมันก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับเนี่ยขึ้นแค่มีเทอร์โบชาร์จนะครับไม่ขึ้นเป็นหกสิบห้าวัตต์นะอ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับก่อนอัปเดต HyperOS แล้วก็หลังอัปเดต HyperOS มีอะไรต่างกันบ้างคลิปนี้เนี่ยก็ได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ